เมษายนของดีประเทศไทย สัมผัสความงดงามของประติมากรรมจากธรรมชาติ จำลองพันไม้ในป่าที่มีความสวยงาม และมีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ตามจินตนาการ ในบอนไซ ประติมากรรมไม้ย่อส่วน ย้อนรอยประวัติศาสตร์ แห่งดินแดนวัฒนธรรมเมืองราชบุรี ชมสถาปัตยกรรมของศาสนสถานสำคัญ ในเขตลุ่มแม่น้ำแม่กลอง อย่างวัดมหาธาตุ วัดคงคาราม และถ้ำฤาษีเขางู ในเมืองราชบุรี เดินทางขึ้นเหนือสู่เมืองพะเยา ชมความงามของประติมากรรม หน้าบันวิหารหลวงอันเป็นเอกลักษณ์ของวัดศรีโคมคำ และพบกับกลุ่มหัตถกรรมที่สร้างมูลค่าให้ผักตบชวา กลายเป็นสินค้าสร้างรายได้ ในวัดศรีโคมคำ ติดตามเรื่องราวความหอมจากรุ่นสู่รุ่น ข้าวหอมมะลิ ผสานกลิ่นหอมจากดอกไม้และสมุนไพรไทย บรรจุในเครื่องเคลือบเซรามิก ที่รังสรรค์ลวดลายความเป็นไทยสมัยใหม่ ได้อย่างสวยงามและลงตัว ในเทียนหอมที่หอมเกินเทียน สัมผัสเสน่ห์ความเป็นไทย ตลอดเดือนเมษายน ทางช่องของดีประเทศไทย Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า